นายกรัฐมนตรีผลักดันสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย วางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ยืนยันร่วมมือแบรนด์แฟชั่นต่างประเทศนำสินค้าท้องถิ่นไทยสู่ตลาดโลก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลร่วมกับภาคเอกชนค้าปลีกรายใหญ่ในเครือเซ็นทรัล เครือสยามพิวัตร เครือเดอะมอลล์ และบริษัทคิงพาวเวอร์ เปิดโครงการ Thainet Station สินค้าไทยร่วมใจเพื่อชุมชน มุ่งต่อยอดและยกระดับสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย ด้วยการจัดแสดงสินค้าไทย อาทิ ผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า เครื่องจักสานจากกระจูด และผ้าคราม ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ โดยซื้อจากกลุ่มแม่บ้านและชุมชนในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อมาจำหน่ายให้กับลูกค้าชาวไทยและชาวต่างชาติ เบื้องต้นเริ่มวางขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆ ซึ่งตนเองจะนำสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยไปให้นานาชาติได้ชมให้ได้มากที่สุด เพราะประชาชนในพื้นที่ได้นำมามอบและผูกเอวให้ด้วยความรักและผูกพัน ตนเองจึงนำไปสวมใส่ให้สายตาชาวโลกได้เห็นว่า ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์ที่งดงาม มีการออกแบบที่โดดเด่นไม่แพ้ใคร ซึ่งได้ถือโอกาสนี้เชิญชวนแบรนด์สินค้าและแฟชั่นชั้นนำของฝรั่งเศส ได้พิจารณานำสินค้าเหล่านี้สู่ตลาดแฟชั่นของฝรั่งเศสด้วย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส จะประสานและผลักดันต่อไปอย่างจริงจัง